สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับเกม ยิงอีกแล้วแต่วันนี้ไม่ใช่เกมยิงซอมบี้นะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเกมอะไรมาดูกันเลยครับ เข้าเกมกันเลย ดูปืน โคตรเจ๋ง กดสแกนด้วย เป้งโดนโดนโดน โดนเป้ง เป้งเฮ้ยไม่โดน ไม่โดนถังน้ำมัน เป้งไม่โดน ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้เนาะป้าง ไม่โดนอีกตายตายตายต้องตายสักตัวแล้วล่ะทีเนี้ย เป้ง เป้ง เย็ดเค ตายหนึ่ง เอา นู่นเป้งโดนนะ โดนนะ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  คืออะไรอ่ะอันนั้นอ่ะยิงดูดิ เป้ง อุ้ยโอ้สแกนเป้ง ถังน้ำมันถังน้ำมัน เดี๋ยว ถังน้ำมันถังน้ำมัน ไปยิงตายแตกสองแตกสอง แตกสองเกินไปอะเปล่า เป้งอุ้ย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 ไม่โดนนะ อุ้ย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  อุ้ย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 เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้ว ยังไงเป้งเฮ้ยไม่โดน หลบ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 ก่อนหลบก่อน มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น เอ้า ไปไหนแล้วล่ะ มันน่าจะตกไปนะ โอ้ตกใจหมดกู ว้าว ไปกันเลยตามมันตัวนี้ไปดูดิ ไอ้ออกดิ เป้ง ไอ้ ยังไม่ออกแล้วมาขวางอีกถังน้ำมัน ยิงก่อนเลย เป้ง เป้ง ยิงหัวยิงหัวยิงหัวเป้งโอ้โห69โคตรเท่จัด จัดจัดเป้ง ถังน้ำมันถังน้ำมันเป้งไม่โดนอีก ไม่โดนมาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  ตัวนี้ตัวนี้สองตัวสองตัว เป้ง เป้งเฮ้ยไม่โดนไม่โดน กระสุนหนักแน่นอน เอา เป้งเฮ้ยไม่โดน เป้งอุ้ยตาย เป้งโอ้โห เทจัด เทจัด เอ้ยโดนไปเอ้ยตายไป เอ้ยมาดิ มันโอ้ยเข้าหัวเข้าหัวหน้าหัวนะเมื่อกี้ บุกไปดูดิ อะไรอ่ะยิงไปดิ เป้งตาย ที่จะจัดอ่ะ ตายไปดิ โอ้ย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 เจ็บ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  ตายไปดิ ตายไปดิ มาสาดกับข้าจำเอาไว้เอ้ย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  ไม่โดนไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะเจ็บไป ตายไปดิ คิดว่าแน่เลย อ่ะยิงไป ถ้าเรายิงถังน้ำมันแล้วเราไปอยู่ใกล้เนี่ยเราจะตายไหม ว้าวว้าว ไอ้โอ้ยไม่โดนไม่โดน โอ้โห โอ้ยอย่างเท่โอ้ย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 ไม่ มัน ตาย ไอ้ โคตรมันนะ โอ้ย แตกเฉย อุ้ยไอ้นู่นไอ้นู่นมันคืออะไร อ๋อสแกน ไปตาย ไอ้โอ้โหหัวเต็มกระบาล เอ้าโดดลงไปทำไมอ่ะ ตายไปดิ ตายไปดิ ไปที่เดิมไปที่เดิม รีโหลดกระสุนด้วย ไปเลยเอ้าชนะเฉย มันได้31นะ นี่โอ้โคตรเท่เท่จัดจ้านะ นี่เลยครับผม ชื่อตามช่องเลยนะ ฝากกดไลค์ให้ด้วย อ๋อ ว่าสอนการ ต่อสู้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ต่อสู้ เอาคนเล็กเฉย ผมนึกว่ามันจะเป็นห้องใหญ่ๆแล้วคนก็จะใหญ่ๆ แต่เนี้ย ยิง เป้งตาย แตกหนึ่งสวยสวย เฮ้ยเป็นรูด้วยนะพอยิงอ่ะเป็นรูก็สมจริงเกมนี้ ดูนะเนี่ย เป็นรูด้วย โคตรสมจริงอ่ะโคตรมันผมโคตรชอบเลยอ่ะเกมเนี้ย ไม่โดนอีก ว้าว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 เด้งวัวก่อนเป้ง ไม่โดนไม่โดน ยาดิเป็นยา เป้งแตก ใครแตกล่ะกูนี่แหละจะแตกอีกแหละ ไหนไหนไหน อยู่ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง เป้งไม่โดน เป้งตาย เออ ไอ้โอ้ยเรียกไปชิด โอ้โห ทำไมไม่ชนะพี่ล่ะน้อง บุกมาที่ฐานมาแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยสองตัวโอ้ยอุ้ยขึ้นไป ขึ้นไปอ่ะเปล่า ขึ้นไปอ่ะเปล่า ขึ้นไปอ่ะเปล่าแตกสองนะ แตกสองนะ อุ้ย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 ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง ด้านล่างสองเป้ง เป้ง ไปเป้ง ว้าวว้าวไอ้ โอ้มันจัดจ้า ถังน้ำมันถังน้ำมันไม่โดน ตุ้ม ตาย เป้ง เป้ง ทำอะไรนั้นล่ะ โอ้ยโอ้ย ตายไปดิ คิดมันแน่เลยโอ้ มาดีครับจะกลัวที่ไหน โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย กดสแกนดิโอเค ไหน อุ้ยยิงทะลุ ยิงทะลุได้เนี่ย โอ้โห โคตรเท่ อืม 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 โอ้อืม อุ้ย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  เอา เป้ง มันสโลอะ กระโดดก็สูง เนี่ยเอาใหม่นะเอาใหม่นะ เนี่ยกระโดดก็สูง โอ้ยตาย ตัง จะไปตึงโอ้ อุ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ยทำไมยิงขาดเสียงักเลย ตรงนั้นสอง ตรงนั้นสอง เอา เอา โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ตาย ตายอีกแล้ว สุนัขไปเลย มันจับวันคิว เอ้ยไม่โดน ลงได้ทัน ยาสิเป็นยา ดูตัวละคร อย่างเท่ ที่จะจัดอ่ะ อยากให้ทุกคนมาเล่นอ่ะเกมออนไลน์นะเกมเนี้ยมันเป็นเกมออนไลน์ด้วย โอ้ภาพโคตรสวยเกมนี้ภาพโคตรสวยเลยอ่ะ ภาพสวยจัด มา ใครอยากสร้างพี่มา ระเบิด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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยนั่นด้วยโอ้ยนั่นด้วย อ่ะมันคืออะไร อ่ะมันคืออะไรยิงไปแล้วนะเมื่อกี้ นั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ เอ้ย เอ้ยเข้าหัว249โคตรเดือดอ่ะ นี่โคตรเดือด ไปอุ้ยโดนนะโดนนะ โดนนะ โอ้ย ขนาดหลีกแล้วนะเอ้ย มัน เอ้ย500โดนเข้าไปดิ ทำไมเอ้ย ไอ้ เอ้ย ซากับอุ้ย2ตัว3คิวติดต่อกันนะ ตายดิตายไปดิโอ้ย ปืนอะไรอ่ะ นัดเดียวตาย โอ้เกินไป ทำไมมันไม่ยิงถังน้ำมันเราเลยนะ แล้วมันเป็นบอทวะ อุ้ย หัวนะ หัวนะ โอ้ย ระเบิด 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 เป้ง ตายไปดิ เอ้ย รีโหลดกระสุนก่อน โอ้ย อุ้ย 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 ด่านนี้มันกระโดดสูงอีกไหมอะ แต่ลองดูดิ โอ้ย อุ้ย ตายง่ายจังเลย ซุ่ม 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 นั่งไว้ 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 นู่น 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 ปิ้ง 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 ไป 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 วิ่งไป วิ่งไป คืออะไรอ่ะ โอ้ เป็นเหรียญ เป้ง ตาย โอ้ย ลืมรีโหลด เป้ง ลืมรีโหลดกระสุนนะเมื่อกี้ ยิง อุ้ย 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 ชนะอีกแล้ว ทีมของคุณชนะ ก็สำหรับเกมยิงปืน ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะ